ถ้าจะมาคุยเรื่องจางอิฮยอนก็กลับไปเถอะค่ะ
น่าเสียดายนะครับ ผมอุตส่าห์มาเพื่อช่วยคุณซองจินมี
พูดธุระมาก็พอค่ะ
ไม่สงสัยเลยเหรอครับ ทำไมจางอิฮยอนทำให้คุณซองจินมีที่จะแต่งงานด้วยกลายเป็นคนโกหกและนักต้มตุ๋น
ผมโดนประธานซองจินมีหลอกครับ ผมจะไปรู้เรื่องการทุจริตของมูลนิธิได้ยังไงกันล่ะครับ ทุกอย่างเป็นเรื่องที่ถูกกุขึ้น
หมายถึงข้อหายักยอกเงินของมูลนิธิศิลปะกุกแดเหรอครับ
ผมแค่ถูกเธอหลอกใช้นะครับ
คุณซองจินมีอ้างว่านำเงินก้อนนั้นไปใช้ร่วมกับคุณนะคะ
ผมไม่รู้เรื่องเลยครับ ผมแค่ถูกผู้หญิงคนนั้นหลอกใช้ครับ
หลอกใช้ยังไงคะ
เพราะเขารู้อยู่แล้วนะครับ รู้ว่าถ้าเขาโยนความผิดให้กับท่านประธาน และโทษของตัวเองก็จะเบาบางลง เอาละงั้นในทางกลับกันถ้าโยนความผิดของท่านประธานไปใส่บ่าของจางอิฮยอนจะเป็นยังไงครับ ไหล่คุณก็จะเบาลง
จะช่วยฉันอย่างนั้นเหรอคะ ฉันเข็ดขยาดกับพวกอัยการแล้ว แต่ก็อยากรู้ว่าคุณจะช่วยฉันยังไง
พรุ่งนี้มาให้ปากคำที่สำนักงานอัยการนะครับ
คุณซองจินมีผมมีคำถามครับ
คุณคิดยังไงกับข่าวเช้าที่มีกับอดีตอัยการจางอิฮยอนคะ
ครับคุณสองคนมั่นกันแล้วความจริงคืออะไรไม่ทราบครับ
อดีตอัยการจางบอกว่าถูกคุณหลอกใช้มีอะไรอยากพูดบ้างไหมคะ
ทำแบบเดียวกับเขา
หมายความว่ายังไงคะ
แสดงพฤติกรรมแบบเดียวกับที่จางอิฮยอนทำนะครับ จางอิฮยอนเป็นคนบงการทุกอย่าง
อัยการจางอิฮยอนเป็นคนบงการทุกอย่างค่ะ
แต่จางอิฮยอนไม่ผิด
แต่อัยการจางอิฮยอนไม่ผิดนะคะ
ฉันผิดเองที่หยุดเขาไม่ได้
ฉันผิดเองที่หยุดเขาไม่ได้ค่ะ
ฉันคิดว่านั่นคือความรัก
ฉันคิดว่านั่นคือความรักค่ะ
แล้วจากนั้น
และ
ร้องไห้เลยครับ
ฉันทำผิดไปแล้วค่ะ
อ้าว มันเป็นอย่างนั้นเหรอ
ตายแล้วหรือคุณตั้งท้องเหรอครับ
อัยการจางอิฮยอนรู้เรื่องหรือเปล่าคะ
ส่วนที่เหลือพวกสี่ก็จะจัดการต่อเองครับ
안녕하세요
ซีรีส์พากย์ไทยมาไวสุดที่วิวกดเลย
และอย่าลืมกดไลค์
กด Subscribe
กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ